สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ ค่ำคืนของวันที่ 12 นะครับกุมภาพันธ์ 2566 นะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อคืนนี้ก็ถือว่า สายรูดก็ยังมาอยู่นะครับก็สายเจาะเนาะ เมื่อวานลาวสามัคคีผมให้ 1 กับ 7 รูด 7 ผลที่ออก 6 9 6 7 กับ 39 นะครับพี่ๆรอบนี้ใครรูดที่ 7 เข้าไปที่ 67 นะครับ ตัวเจาะไม่มาเนาะ ลาวสามัคคี VIP ให้ 0 กับ 4 ผลที่ออก 6 2 3 4 6 ของเรา 46 ไม่มีเนาะให้ 49 นะครับ 0 ไม่มา ใครเอา 4 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 46 ลาว VIP นะครับให้ 4 กับ 0 ผลที่ออก 203 กับ 72 นะครับ รอบนี้ 4 ไม่มานะครับ ใครเอา 0 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 03 ตรงๆนะครับ เน้นๆเนาะเสียดาย3ตัวนะครับพี่ๆด้วย403 203 นะครับ นะครับผม ก็จะประมาณ <coughs> นี้นะครับพี่ๆผมขอโทษด้วยนะครับ สำหรับไอเนาะผมไอผมกั้นไอไม่อยู่นะครับพี่ๆเวลาผมพูดแล้วมันชอบไอเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ส่วนแนวทางของ ค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับผมสำหรับบ้านน้ำเต้าทองเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่อาจจะ เป็นสมาชิกใหม่เนาะเพื่อนใหม่นะครับยังไม่มีบ้านนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับแอดมินก็ใจดีนะครับพี่ๆบ้านนี้เนาะนะครับ ลาวสามัคคีของเรานะครับ ผมให้ไปที่เลข 2 แล้วก็เลข 6 นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข 2 นะครับผม 2 3 2 7 2 9 นะครับ 6 3 6 2 6 9 3 ตัว 6 2 3 นะครับ เดี๋ยวนะครับขอกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆ นี่เลยนะครับผม ลาวสามัคคีนะครับ ลาวสามัคคี VIP นะครับผมให้ไปที่เลข 8 กับเลข 2 นะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 8 นะครับผม 83 84 86 24 26 28 นะครับ 3 ตัว 286 นะครับผม นี่เลยนะครับ ส่วนลาว VIP นะครับลาว VIP ก็ได้ตัวเด่นเลข 8 กับเลข 2 นะครับพี่สายรูดให้ไปที่เลข 8 นะครับ 80 83 87 นะครับ 20 23 28 3 ตัว 280 นะครับผม นะครับ แนวทางก็ประมาณนี้นะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ ท่านใดที่ติดตามเนาะก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับก่อนออกไปฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ คลิปนี้กราบสวัสดีครับ